เราหลับตาแล้ว เราก็เท่าว่า เราบ่มอินทรีย์ บ่มจักขุอินทรีย์ ให้แก่กล้า แล้วพึงจะ รู้ได้ความเป็นจริง เรื่องพระศาสนาของสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแนะนำ ทำให้เป็นอันเดียวกัน เหมือนภาชนะที่ครอบไว้ ทำให้เป็นอันเดียวกัน และเมื่อ จิตของเราฝึกสมาธิ เมื่อสมาธิเริ่มจะเกิด ย่อมจะมีกายเบา จิตเบา พึงพยายามประคองไว้ ให้ดีแล้วจึงเรียกว่าเป็นผู้ สร้างสมาธิ ให้สงบได้ เมื่อ จิตเป็นสมาธิ มีความรู้และมีความเห็นขึ้น นักปฏิบัติ ก็จะตื่นตัวขึ้น ก็จะมีความเพียร ความพอใจ ในนั่งสมาธิ นิวรณ์ก็ เริ่มจะ ดับ ลงไป ได้ แล้วเมื่อนิวรณ์ห้านี่แหละเป็นเครื่องกั้นจิต ไม่ให้เข้าไปรู้ความเป็นจริงได้ เมื่อนิวรณ์ห้าดับแล้ว จิตนี้พึงจะรู้เห็น กายในกายภายใน จึงเรียกว่าจิตนี้เข้าภวังค์แล้วนี่ พึงให้รู้จักว่าอันนี้เราพยายามสร้างภวังค์ไว้ให้ดี ปัญญาญาณก็จะเกิดขึ้นกับนักปฏิบัติ ก็จะทำให้มีปีติความเอิบอิ่มใจ ในพระศาสนาแปลว่าความสอนฝึกหัดในสมาธิ ตั้งใจไว้ชอบ ก็เกิดขึ้น กับนักปฏิบัติ ขัดสมาธิ อย่างหนึ่งที่คนจะมาเข้าใจ นั่งสมาธิตึง ขัดสมาธิตึงไป นั่งก็จะไม่ทน นั่งให้หลวมๆน้อยนี่ ฝึกสมาธิก็จะอยู่ได้นานนี่ ผู้ฝึกสมาธิ ตั้งใจจะเอาแห่งพระนิพพาน ด้วยกันทุกคน เวลาจะได้จะถึงนี้ ไม่รู้ตัวเลยสักคนเดียว เพราะ จะรู้เห็นก็เกิดขึ้นเฉพาะ เมื่อจิตเมื่อนิวรณ์ดับ หลักวิชาก็จะเกิดขึ้นทีเดียว เมื่อ นิวรณ์ห้าดับแล้ว วิตกวิจาร ก็จะเกิดขึ้น พิจารณากาย ภายนอกกายภายใน ก็จะรู้เห็นชัด เมื่อรู้เห็นชัดแล้ว นักปฏิบัติ ก็ตื่นตัวขึ้น ตื่นตัว เบิกบานใจ สว่างไสว นักปฏิบัติก็มีปีติและความยินดี อยู่ในเจริญสมาธิแล้วนี่ สติสัมปชัญญะ ความรู้ตัว อยู่ทุกขณะ ลมเข้า ยาวรู้ ลมออกสั้นกำหนดรู้ เพราะจิตมีสมาธิดี เพราะ อานุภาพ ของผู้ปฏิบัติ เจริญหลักสมาธิ จะงดงามได้ ก็เมื่อจิตเป็นสมาธิ ปัญญาจะรู้แจ้งได้ ก็เพราะใจสงบ เท่า ผู้ปฏิบัติมีใจ มีถีนมิทะเข้าครอบงำงุบงับงุบงับ ก็พึงลืมตาขึ้น ลืมตาอยู่นานๆเพ่ง ลืมตาเพ่งอยู่ เพ่งอยู่ที่กายสมาธินี่แหละ พวกเรา เป็นผู้ปฏิบัติ ว่ากายานุปัสสนาปฏิปทานกำหนดกาย กายเป็นอารมณ์ เมื่อกำหนดกายเป็นอารมณ์แล้ว พอรู้แจ้งก็จะเรียกว่าจะรู้เรื่องของ พระมหานิกาย มีกายใหญ่ ก็จะรู้ขึ้น กับผู้ปฏิบัติ เรายังไม่เคยรู้เรายังไม่เคยเห็น เพราะเรามีความรู้ มีความเห็น แล้วใจก็ปีติความเอิบอิ่มใจ ก็ จะฝึกหัด มันเข้ามันออกมันเข้ามันออก แล้วก็ ฌานจิตจิตก็ จะเจริญฌานชอบ ก็พร้อมด้วยสติสัมปชัญญะก็ดี สัมมาสมาธิ ก็เหมาะสม เจริญฌานชอบ นี่ ของผู้ปฏิบัติพยายาม ไม่มากนี่แหละ นั่งภาวนากันตาย ภาวนากันตายและรู้เรื่องตายด้วย และรู้ทั้งเรื่องไม่ตายด้วย แล้วจึงเรียกว่าญาณทัศนวิสุทธิ ของนักปฏิบัติ เป็นผู้ฝึกสมาธิ รู้จริง รู้แจ้ง ในธรรมคำสั่งสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะ เราได้ฝึกว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ใจ พระธรรมอยู่ที่ใจพระอริยสงฆ์อยู่ที่ใจ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็ พึงเรา นักปฏิบัติ พึงรักษาศีลนี้ให้บริสุทธิ์ แล้วจึง ฝึกสมาธิพอสมควร พึงมรรคผลนี้จะเกิดกับนักปฏิบัติได้ เพราะ ญาติโยมทุกคนที่มานี้ ก็มาสนใจ ในสถานที่ ที่วัดสังฆทาน นี่ เป็นที่ฝึกหัด สมาธิ จิต ก็จะได้เกิด คุณ อันธรรมะคำสั่งสอนของพระองค์จะได้เกิดขึ้น นอบน้อมเข้ามาไว้ที่กายใจ ด้วยกันทุกคน กำลังนี้จิตใจฝึกหัด เป็นพระสมาธิ กายก็เป็นสมาธิ ใจก็ฝึกหัดอยู่ ใจของตัวเองเป็นสมาธิก็รู้ ไม่มีสมาธิก็ขันติความอดทน ขันติความอดทน เป็นผู้สร้างตบะอันยิ่งใหญ่ ที่ในพระศาสนาของสัมมาสัมพุทธเจ้า หัวใจพระศาสนาก็คือสมถวิปัสสนานี่แหละ จึงเรียกว่าหัวใจ ของพระศาสนา ถ้าไม่เราไม่ได้เจริญสมถวิปัสสนาแล้ว ก็ไม่รู้จักว่าหัวใจพระศาสนาอยู่ที่ไหน เพราะจะรู้ได้ก็เพราะนักปฏิบัตินี้เอง ผู้ฝึกสมาธิ ก่อนเรา ในอิริยาบถสี่ พยายามฝึกหัด เรานั่งสมาธิ เท่าง่วงมา เราก็ ไม่สามารถที่จะไล่นิวรณ์ออกได้ เราก็ กำหนดรู้ แล้วก็ลุกขึ้นค่อยๆลุก ยืนให้ตัวตรง แล้วจึง จะ ก้าวออก ขวา ย่างหนอ นี่จะเดินจงกรม หรือขวา พุทธ ซ้ายโธ ก็ให้ได้ปัจจุบัน เราเดิน ทอดตาไปแค่สี่ศอก ใช้ได้ เท่า เดินก้มหน้ามาก จำเพาะ ที่ดูปลายเท้ามาก ใกล้ ย่อม จะทำให้ปวด ท้ายถอยได้ เพราะอันนี้เรา พยายาม ที่ แนะนำกับญาติโยม พยายามเปลี่ยนอิริยาบถเอา เดินพยายามที่ลุกแล้วพยายามเดินช้าๆจะเร็ว ให้มีสติสัมปชัญญะด้วย เวลาเราจะเปลี่ยนอิริยาบถเนี่ย เราใช้เปลี่ยนอิริยาบถเราขัดสมาธิเรานั่งสมาธิ กายก็จะสงบไปอีก พอเรานั่งพับเพียบนานๆ เราก็มาขัดสมาธิสมัคร กายก็จะสงบไปอีก ที่เราจะทนอยู่ไม่ได้ก็ที่ใจนี่แหละ ใจฟุ้งซ่านรำคาญใจ จึงไม่นั่ง ขันติความอดทนอยู่ได้ เพราะใจไม่สงบ เดินช้าๆเดินช้าๆ ฝึก ธรรมะที่กล่าวมานี้กับญาติโยม พึงให้รู้ว่า โน่นแหละ เมื่อจิตเป็นสมาธิ แล้วจะรู้ว่าสอนน้อยเว้นแต่มีคุณมาก กับผู้นักปฏิบัติ เรามีความแก่ เรามีความเจ็บ เรามีความตาย จิตใจของเรา ยังไม่เจ็บไม่ไข้ เราพยายามมาดูความเจ็บ ความแก่ความตายเสียก่อน แล้วพยายามมา ฝึกหัดของดีของพระพุทธเจ้า แก้ว วิเศษอยู่ที่ใจ ทุกคน อยู่ที่หูตาทุกคน ท่านทั้งหลาย พยายามขัดแก้วของท่าน ให้สว่างไสว ควรยินดี แก้วของท่านมีความสว่างไสว ญาณทัศนวิสุทธิ ย่อมจะเกิดมีกับนักปฏิบัติ ผู้เจริญสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนา ลุกเดินนอน ในอิริยาบถสี่ย่อมจะเกิดได้ทุกอิริยาบถขอให้ท่านจึงพยายาม จะล้มความตั้งใจ เราครั้งนี้เหมือนอย่างกับนักโทษ ที่อยู่ในเรือนจำ เขาจะ รอวันตัดสิน เมื่อไร เขาจะนำเราไปตัด ศีรษะเมื่อนั้น เราเป็น อุปมาเหมือนนักโทษ ที่ไม่ยอม ให้ใจล้มเหลว ฝึกหัดใจให้แข็งแกร่งเรารู้แล้วว่าจะต้องตายแน่ บรมครู คือสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ไว้ ให้ หลักวิชาของเราไว้ จึงพยายาม ทำใจ ไม่ต้องกลัว ทำใจให้แข็งแกร่ง แล้วจึงจะเรียกว่า เป็นผู้ ไทยแท้ในพุทธศาสนาของสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้เราถึงจะตาย ก็ให้อยู่ในอ้อมแขน ของพระพุทธเจ้า นี่แหละจึงจะเรียกว่า เป็นผู้ รักตัวรักษาตนไว้ให้ดี จึงจะมีอานุภาพมาก ทั้งลูกหญิงและลูกชาย ขอให้ท่าน ตั้งใจให้มาก เรา เกิดมาแล้ว ก็ย่อมต้องแตกดับไปทุกขณะ แล้วพยายามฝึกใจ ให้แข็งแกร่ง เหมือนอย่างกับ หลักเพชร ของพระพุทธเจ้าที่ได้ฝึกเอาไว้ดีแล้วนี่